สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้วงล้อแห่งโชคลาภ ไพ่ Devil นะครับ10 ดาบ Seven of Pentacles The Tower ราชินีถือเหรียญ Nine of Swords 9 เหรียญ เด็กถือไม้ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับคิงถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ Nine of Cups โชคดีมากเลยครับคิงถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญมาพร้อมกันในสำรับเดียวกันเนี่ยการเงิน advance มากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับ ไพ่ตัวตนของคุณคือไพ่ Devil นะครับ Devil เนี่ยคือฟังก่อนใจเย็นก่อนนะครับ Devil เป็นประจำตัวหมายความว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียเอาข้อดีก่อนข้อดีเนี่ยแปลว่าคุณสามารถมองการไกลคุณสามารถที่จะมองกลยุทธ์นะครับมีแผนการมีการรองรับในเรื่องของสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพราะว่าคุณอาจจะมีไอเดียมีความคิดต่างๆสามารถพลิกแพลงสามารถเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะมีการเอาชนะแก่ศัตรูหรือเอาชนะกับคนตรงข้ามได้นะครับมีแนวทางมีแผนการมีการคิดการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงเนาะมาควบคู่กันแต่มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าเพราะว่าคุณอาจจะกล้าได้กล้าเสียแล้วก็กล้าเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าไพ่ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของความเสี่ยงด้วยเช่นกันแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับถ้า Devil ขึ้นมามันแปลว่าทำอะไรเนี่ยควรจะต้องแบบแบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงนะถ้ามีกลยุทธ์ก็อย่าใช้กลยุทธ์มากจนเกินไปเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาหรือถูกจับตาถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษก็อาจจะทำให้ตัวคุณลำบากภายหลังก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังเพราะคุณอาจจะมาเครียดและก็วิตกกังวลภายหลังก็ได้ถ้าคุณใช้กลยุทธ์มากจนเกินไปอันนี้คือเป็นข้อเสียเนาะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก อาจจะมีความอยากได้ใคร่มีมากจนเกินไป อันนี้ก็ต้องควบคุมภาวะ อารมณ์ความรู้สึก แล้วก็อยากเกรี้ยวกราดจนเกินไปด้วยนะครับ ข้อดีเนี่ยแปลว่าคุณสามารถพลิกแพลงสถานการณ์เก่ง แล้วก็สามารถมองการไกล แล้วก็แบบปรับอะไรได้ดีโอเคมากขึ้น มีช่องทางในการหาลาภหาผลได้ดีมากขึ้นเองนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงในช่วงของเดือนนี้ ชาวราศี มีนลัคนามีนนะครับ การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสต่อยอดมีโอกาสพัฒนาที่ดีจากไพ่เด็กถือไม้ มีโอกาสที่คุณจะเติบโตมั่นคงกับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องการงานได้ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะเด็กถือไม้ขึ้นมา มีไพ่การงานขึ้นมาเพียงใบเดียว มันอาจจะทำให้ตัวคุณนะมีอาการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีนะ แต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้แบบก้าวกระโดดนะครับ หรือใครที่ต้องการตำแหน่งชื่อเสียงในช่วงครึ่งหลังของเมษาเนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อน มันมีไพ่ Seven of Pentacles ด้วยมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับนะครับ ตรงนั้นเนี่ยการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเนี่ยแต่ไพ่มันขึ้นแค่เด็กถือไม้เอง แปลว่าใครที่รอคอยก็ต้องรอต่อไป อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับ เดือนนี้อาจจะยังแบบมีการแบบเขาเรียกว่าใครที่อยากเปลี่ยนงานเนี่ยมีโอกาสได้งาน แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ตำแหน่งอันนี้คงต้องรอคอยไปอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าเด็กถือไม้ขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าการเริ่มต้น แต่ว่ามันยังไม่ได้แปลว่าการได้ตำแหน่ง ดังนั้นคุณก็ต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอยไปอีกสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของตำแหน่ง แต่มันยังมีโอกาสนะ7เหรียญเนี่ยมันแปลว่ามีโอกาสนะ เพียงแต่บางทีมันอาจจะถูกเลื่อนนะครับ หรืออาจจะแบบยังต้องการพิจารณาอีกสักพักหนึ่ง แต่การเริ่มต้นงานใหม่เนี่ยมีโอกาสในทิศทางที่ดี ใครที่กำลังแบบ อยากจบปัญหาในเรื่องของการงานนะครับ มีความเครียดความวิตกความกังวลจากไพ่9ดาบเนี่ยนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว รู้สึกว่าเป็นกังวลมีปัญหามีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มีไพ่เดวิลด้วยนะครับ ถ้าเดวิลเนี่ยมาพร้อมกับ9ดาบเนี่ยแปลว่าจะมีความทุกข์ใจมีความรู้สึกเหนื่อยใจ หรือมีความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าแบกรับภาระทางใจ เพราะคุณอาจจะมีศัตรูรับหรือมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด อะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับการที่เราจะอยู่ตรงนี้ เราก็เลยรู้สึกเหมือนแบบอยากจะจบปัญหาลงไปจาก10ดาบ แล้วก็ The Tower ด้วยนะครับ คุณอาจจะอยากจบปัญหาตรงนี้ไปเพื่อเริ่มงานใหม่ อยากจะไปอยู่ที่ใหม่ อยากจะไปอยู่อะไรที่มันเป็นรู้สึกแบบ ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องมีปัญหา ไม่ต้องเครียดนะครับ ทำงานก็เหนื่อยพอแล้ว อันนี้ยังต้องมาเขาเรียกว่ามาเครียดนอนไม่หลับอีกนะ ต้องมาสร้างกลยุทธ์ต้องสู้กับคนอื่น มันรู้สึกเหมือนแบบ ไม่โอเคเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ บางคนอาจจะมีความเครียดสะสม นอนไม่หลับหรืออาจจะมีการบาดเจ็บนะครับ หรือมีการล้มหมอนนอนเสื่อได้ อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมีไพ่10ดาบด้วย ระมัดระวังจะมีปัญหาในเรื่องของการ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อนะครับ แบบมีปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นอันนี้ชาวมีนและลัคนามีนต้องระมัดระวัง บางคนอาจจะเตะโต๊ะชนเตียงนะครับ หรือมีปัญหาขับรถขับลาต้องใจเย็นๆ อย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไป เพราะว่าบางทีคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นได้ อันนี้ต้องเคารพกฎจราจรด้วยนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีปัญหาเข้ามาแบบกระทันหันเกิดขึ้นทำให้ตัวคุณต้องรับมือเนาะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังถือว่ายังไปได้สำหรับการงานนะครับ เพราะเด็กถือไม้มันแปลว่าคุณสามารถต่อยอดสามารถพัฒนาแล้วก็เติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างโอเคพอสมควร บางคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าแบกภาระในเรื่องของการงาน รู้สึกเหมือนแบบต้องรู้สึกทุกข์ใจทำงานไม่เป็นอะไรที่มันเป็นแบบความรู้สึกดีเลยอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคแล้วก็มีการทะเลาะกันบาดหมางใจกันแบบไม่กินแหนงแคลงใจกันนะเหมือนแบบไม่ถูกกันอะไรประมาณนี้ด้วย มันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน แล้วใครที่กำลังรองานเนี่ยก็มีโอกาสจะได้งานแล้วนะครับ เพราะมีเด็กถือไม้แล้วก็อาจจะมีโอกาสดีๆ มีความหวังใหม่ๆเข้ามา มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่นะครับ มีไพ่ คิงถือถ้วย คิงถือถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะที่คอยช่วยเหลือเราแล้วก็คอยแนะนำกับตัวเรา หรือบางคนอาจจะมีโอกาสของการได้รับการสนับสนุนผลักดันที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีด้วยเช่นกัน เพราะว่าอิทธิพลของไพ่คิงถือถ้วยเนี่ยแปลว่ามีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ มีคนคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวคุณนะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหามีความทุกข์ใจลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูไหม เผื่ออาจจะได้รับคำตอบหรือคำแนะนำก็ยังดีในการที่คุณเองนะครับจะได้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนจาก โดยเฉพาะเพศชายนะครับที่อายุมากกว่าตัวคุณนั่นเอง เป็นเจ้านายคุณก็ได้เป็นรุ่นพี่ในที่ทำงานก็ได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะค่อนข้างอวบและผิวขาวนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยสำหรับชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนเนาะ1 2 3 4 5 5 ใบเยอะมากแต่การงานขึ้นมาเพียงใบเดียวเอง สำหรับชาวมีนลัคนามีนขอเตือนไว้ตั้งแต่แรกเลยคือ 1 อย่าให้คนอื่นยืมเงิน เพราะคุณอาจจะทุกข์ใจนะวิตกกังวลเครียดนะเพราะมีไพ่เก้าดาบมานะครับแล้วก็มีไพ่เดบิวระวังจะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องการเงินนะครับแล้วก็อาจจะผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครนะครับดังนั้นเนี่ยบอกแล้วนะว่าอย่าให้คนอื่นยืมเงินมีดาวราหูแล้วก็ดาวอาทิตย์ร่วมกันอยู่ในเรือนการเงินถูกหักหลังถูกโกงนะครับถูกเป็นคดีความหรือ ถูกหลอกได้แบบเนี้ยเป็นต้นแต่โดยภาพรวมการเงินของคุณยังอู้ฟู่มากเลยนะดีมากอิทธิพลของการเงินของคุณนะครับขึ้นไพ่7เหรียญก่อนใครที่รอคอยการเงินมีโอกาสที่จะมีการเงินเติบโตเงินปันผลเงินอะไรที่มันเป็นเบี้ยเลี้ยงเงินประกันนะครับหรือเงินเวนคืน เงินตกเบิกต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้รับตรงนี้แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะได้ดอกเบี้ยก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับใครที่รอคอยดอกเบี้ยก็จะได้ดอกเบี้ยนะครับใบนี้9เหรียญ9เหรียญเนี่ยเป็นภาวะของการเงินที่ค่อนข้างอยู่ตัวนะครับแล้วก็แบบสามารถใช้เงินได้ตาม อารมณ์ความรู้สึกของคุณเลยแหละ ใบนี้แปลว่าคุณต้องควบคุมรายจ่ายนิดหนึ่งสังเกตดูผู้หญิงคนนี้แต่งตัวหรูหรามากเลยนะครับเลี้ยงนกเนี่ยนะก็แต่งตัวค่อนข้างหรูหรานะเพราะรายได้ของคุณเยอะไงรายได้ของคุณเนี่ยเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมีราชาถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญไงแปลว่าคุณสามารถที่จะมีการเติบโตการต่อยอดการพัฒนาที่ดีมากๆเลยถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะมีสามีมีแฟนนะครับที่เป็นผู้ชายเนี่ยค่อนข้างมีฐานะมีการเงินที่เติบโตที่ดีนะครับได้การเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะได้มีภรรยานะครับหรือมี คนที่คอย support คุณเนี่ยเป็นเพศหญิงเนี่ยคอยมีแนวโน้มทิศทางของการเงินที่เติบโตแล้วก็พัฒนาที่ดีเช่นกันดังนั้นเนี่ยเป็นการเกื้อกูลทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเติบโตพัฒนาทั้งคู่แปลว่าตัวเรากับคู่ครองคนรักเนี่ยจะเติบโตแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาได้ทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะมีในเรื่องของการเงินนั้นเติบโตถึงขั้น9เหรียญก็คือเติบโตแบบเขาเรียกว่าเป็น passive income นะครับแปลว่าแบบไม่ทำงานคุณก็มีโอกาสจะมีเงินเพราะในเรื่องของฐานะความมั่นคงของคุณนั้นเติบโตแล้วก็อยู่ตัวในระดับที่ดีแล้วดังนั้นเนี่ยชาวราศีมีนและก็ลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสทิศทางของการได้รับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับแต่ก็อย่าไว้วางใจจนเกินไปเพราะว่าไพ่มันดีก็จริงนะแต่บางทีถ้าคุณบริหารจัดการไม่ดีการเงินก็หมดได้นะครับเพราะถ้าเกิดคุณใช้จ่ายตามภาวะอารมณ์ความรู้สึกแบบ9เหรียญจนเกินไปเนี่ยการเงินอู้ฟู่แต่การ เขาเรียกว่าใช้จ่ายเยอะเกินไปมันก็อาจจะทำให้ขาดสภาพคล่องในบางคนเนาะ มีไพ่วงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าคุณมีโอกาสจะมีลาภลอยด้วยนะครับหรือมีการถูกรางวัลหรือมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์อย่างที่บอกว่ามี passive income นะครับบางคนอาจจะได้จากค่าเช่าบางคนอาจจะได้จากการ ขายที่ขายทางอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะมีมาจากการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือเป็น forex นะครับ กองทุนรวมหุ้นอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีเดี๋ยวเรามาดูโชคลาภกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีในเรื่องของการเงินนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมีการต่อยอดมีการพัฒนามีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ลาภลอยกันบ้าง ลาภลอยเนี่ยมีโอกาสถูกอยู่นะครับเพราะว่ามีวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่ามีโอกาสถูกรางวัลนะครับ ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็น Four of Wands เนาะ อัศวินถือดาบ แล้วก็ไพ่ Seven of Wands นะครับ โอเคคุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลดูพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศี มีนลัคนามีนนะครับแต่ก็อยากทุ่มหมดตัวเกินไปเนาะอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึง คุณอาจจะมีโชคมีลาภกับเพศชายนะครับอาจจะไปส่องดูทะเบียนรถนะครับของเพศชายเนาะอาจจะมีโอกาสถูกรางวัลเป็นเลขทะเบียนก็ได้เป็นเลขทะเบียนรถหรือเป็นเลขทะเบียนบ้านนะครับมีโอกาสถูกรางวัลของชาวมีนและก็ลัคนามีนมีโอกาสถูกรางวัลในเรื่องของลาภลอยนะครับแล้วก็อาจจะถูกรางวัล ก็โอเคในระดับหนึ่งมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่พอสมควรนะครับแต่ก็อย่าออินทั้งหมดเนาะส่วนในเรื่องของการลงทุนในคริปโตนะครับในเรื่องของกองทุนรวมนะครับหุ้นนะครับอะไรแบบนี้ใครที่กำลังลงทุนเนี่ย เอาจริงเอาจังกับการลงทุนเนี่ยนะครับมีโอกาส ที่จะมีการเติบโตการพัฒนาใครเทรดสั้นก็มีโอกาสทำกำไรได้นะครับในเรื่องของคริปโตตอนนี้เป็นในช่วงขาบวกแล้วใครที่อยากทำกำไรก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะแต่มีไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยบางทีเล่นรอบเล่นเร็วเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเทคความเสี่ยงให้ดีด้วยนะครับเพราะอาจจะแบบบางครั้งก็ได้แต่บางครั้งก็ขาดทุนบางทีเราก็ต้องพยายามแบบศึกษาให้มากหน่อยถ้าเราต้องการเทรดแบบในระยะสั้นแต่ถ้าเรามองระยะ long term แบบยาวเนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งจนเกินไปเนี่ยมีโอกาสจะเติบโตมั่นคงเลยแหละสี่ไม้มาบางคนอาจจะแบบ มั่นคงอยู่ตัวในระดับที่แบบได้ดีมากๆเลยนะครับได้เงินก้อนเลยนะจากไพ่สี่ไม้บางคน ลงทุนแบบในระยะยาวบางคนอาจจะมีจุดหมายปลายทางเนี่ยคือเกษียณไปเลยหรือไม่ก็สามารถที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้ในบางคนเลยนะสำหรับชาวมีนเนาะเพราะว่าคุณมีความเสี่ยงอยู่ในตัวจากไพ่เดวิลแต่ต้องระมัดระวังความเสี่ยงด้วยนะครับต้องรับความเสี่ยงแล้วก็ศึกษาให้ดีก่อนเนาะเพราะการลงทุนตรงเนี้ยมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงแต่ก็เป็นในช่วงขาขึ้นแล้วก็พยายามนำขึ้นก็รีบตักแล้วกันนะครับแต่ดูจังหวะดูโอกาสดีๆนะครับหรือใครที่อยากเทรดคริปโตนะครับแพลตฟอร์มไหนที่อาจจะยังแบบสนใจหรืออะไรเงี้ยลองคอมเมนต์ถามไว้เดี๋ยวจะตอบให้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ